ราชการพรุ่งนี้ก็ มากันอีกนะพี่น้องนะครับพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันหยุดวันอาทิตย์ ในวันพรุ่งนี้ ครับตรงนี้เลย นะขออนุโมทนาบุญจะมาเป็นคู่เป็นเดี่ยวเป็นครอบครัวได้หมดครับ กราบเรียนเชิญนะพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องที่จะทำชุดสังฆทานจะได้พร้อมเพรียงกันนะ อนุโมทนาบุญ กราบเรียนเชิญเลยนะครับพี่น้องที่จะทำชุดสังฆทานนะกราบเรียนเชิญนะครับ พี่น้องที่จะปิดทองไหว้พระขอได้รับจากไอ้ไข่พี่น้องเนี่ยตอนนี้กำลังปูอยู่นะตารางเมตรละ99 บาทใครจะเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อ
คนเยอะนะ
ภะคะวะโต อะระหะโต
เที่ยวนี้ไม่ได้ไปทุกทีจะไป
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังภันเต ตานิ สังฆทานานิ สัพพาริวาสังฆทาน กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อ สังฆทานานิ สัปปาริวารานิ ปะติคันหาตุ อัมหากัง ยะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ค่ะวันนี้ก็ได้มาแก้บนไอ้ไข่นะคะ วัดดอนใหญ่ ก็ประทัด10,000 นัดนะคะ แล้วก็ของเล่น
เล่นแล้วก็
เสื้อ เป็นชุดทหารนะคะ แล้วก็ของเล่นต่างๆเอามาถวาย ที่วัดดอนใหญ่นะคะ ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาขอพร ที่วัดดอนใหญ่ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
คลองเก้าค่ะ
อ๋อแล้วนี่มาขอ
มาขอเมื่อคืน
อ๋อเหรอ แล้วได้ไป
ค่ะ
อ๋อแล้วบอกกับเขาไว้ว่าไง
ก็จะมาจุดประทัดให้
อ๋อจะมาจุดแก้บนให้เขาอ๋อเท่าไหร่เนี่ย
10,000 นัดค่ะ
10,000 นัดอ๋อมากี่ครั้งแล้วครับ
มาครั้งแรก
ครั้งแรกก็ได้ไปเลยนะ โชคดี พูดเชิญชวนหน่อยสิ เชิญชวนหน่อยสิพูดเชิญชวนหน่อย อาจจะบันทึกเป็นวิดีโอไว้ ก็เชิญชวน เอาออกมาเชิญชวน อยู่ที่ไหน
อยู่ระยองค่ะ
อยู่ระยอง แล้วมาเนื่องใน
มาแก้บนค่ะ
มาแก้บน อ๋อบนเอาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วงวดนี้มาแก้บน20,000 นัด
ค่ะ
อ๋อ แล้วรู้ ได้ยังไงเคยมาไหม
อ๋อ ยังไม่เคยค่ะ ปกติ ไปนคร แต่ว่าไม่สะดวกไปนครก็เลยมาแก้ที่นี่เพราะได้ยินข่าวว่าที่นี่
อ๋อ ครับครับ
มี
ครับครับครับ
ก็เลยมาแก้ที่นี่ค่ะ
แล้ว ไม่ทราบอยู่ที่ไหนกันนะ
ระยองค่ะ
ระยองมาจากระยองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อนุโมทนาสาธุ
โยมอยู่ที่ไหนจ๊ะ
นครนายกค่ะ
วันนี้มา
มาแก้บนไอ้ไข่
ถูกมากี่งวดแล้ว
มา สี่งวดค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่
งวดนี้งวดเนี้ยที่มาแก้ในงวดที่จะถึงนี่คืองวดที่ห้าเดี๋ยวถูกอีกค่ะ
อ๋อถูกอีกเนาะ แล้วก็วันนี้มาแก้กี่หมื่นนัด
20,000 นัดค่ะ แล้วก็ไก่ คู่ค่ะ
อ๋อ อ้าวแล้วเชิญชวนคนมาร่วมกัน
เชิญนะคะมาวัดดอนใหญ่ คลองแปด เนี่ยมาทีไรก็ตั้งแต่มาครั้งแรกเลย ก็มาถูกได้ทุกงวดทุกงวดเลยค่ะ เชิญชวนมาทำบุญร่วมกันนะคะ
เดี๋ยวต่อไปไปจุดประทัดเนาะ
ค่ะ